สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพามาพูดคุยกับทีม IB ของทาง Seven Day Academy กันว่าจากที่เขานะคะได้นำ อี เอ หรือ Product ของทางสถาบันเนี่ยไปทำการตลาดเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาพบกับพี่จอยค่ะ ที่เป็น IB ของทาง Seven Day Academy นะ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันว่าเอารู้สึกยังไงบ้างกับการที่เป็น IB ที่นี่ทางเราเนี่ยมีการ support ด้านไหนอะไรยังไงบ้างเนาะ วันนี้ก็มาพบกับประสบการณ์ผู้ใช้งานจริง ๆ เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะ น้องหลิว สวัสดีค่ะ ชื่อจอยนะคะ เป็น IB นะคะของ Seven Day Academy ค่ะ
อ๋อพี่จอยเนี่ยดูแลลูกค้าประมาณกี่คนคะตอนนี้
ณ ตอนนี้ลูกค้าที่ดูแลอยู่นะคะ ก็ประมาณเกือบ ห้าสิบ คนแล้วค่ะ
โอ้
ค่ะ
เยอะมากแล้วพี่จอยมีการหาลูกค้าช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะ ก็เริ่มต้นจากคนใกล้ตัวค่ะ แล้วก็เครื่องมือเนี่ยที่เราแนะนำเขาไปใช้แล้วก็ดี
ค่ะ
ก็ได้เขาเรียกว่าจับวิเคราะห์ตลาดได้ดีมากค่ะ แล้วก็ทำให้เป็นการบอกต่อ เพื่อนๆก็จะบอกต่อกันไป
อืม
ก็ทำให้เรามีลูกค้าเยอะจากการบอกต่อในการใช้โปรแกรมเครื่องมือค่ะ
อืมแล้วอะไรคือเหตุผลที่คุณพี่จอยอะค่ะได้เข้ามาเป็น IB กับที่นี่อะค่ะ
เริ่มต้นน่ะคือเราเป็นคนที่ชอบลงทุนอยู่แล้วเป็นนักลงทุนนะคะนักเทรดอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเราจะเทรดด้วยมือนะคะซะส่วนใหญ่เทรดมือซะส่วนใหญ่ค่ะ
อ่าเทรดมือ
แต่ก็เราก็ศึกษาว่าเอ๊ะถ้ามันมีโปรแกรมหรือเครื่องมืออะไรที่จะช่วยให้เราวิเคราะห์ตลาดนะคะได้มากขึ้นอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นผลดีกับเราหรือผลดีในการลงทุน
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยศึกษามาหลายบริษัทเหมือนกันจนมาเจอ Seven Day Academy
อ่า
เลยรู้สึกว่าเอ๊ะโปรแกรมเขาให้ทดลองใช้ฟรีด้วยนะคะเป็น อี เอ เราก็เลยลองจากตรงนั้นค่ะทดลองใช้โปรแกรม
แล้วตอนนี้พี่จอยใช้ product ตัวไหนอยู่คะของทาง Seven Day
ตอนนี้มีอยู่สองตัวค่ะ คือใช้ฮีโร่นะคะที่เป็นทองนะคะเทรดทองกับใช้ตัวมายาค่ะที่เป็น
ค่ะ อืม
บี ที ซี ค่ะ
อ๋อโอเคก็คือตรงสายเลยสำหรับเทรดทองแล้วก็บิตคอย
ใช่ ใช่
แล้วพี่จอยเนี่ยมีการดูแลลูกค้าแบบไหนบ้างคะ
เนื่องจากว่าของ Seven Day Academy เนี่ยเขาก็จะมีทีมที่ช่วย support service หลังบ้านให้อยู่แล้วนะคะ เราก็ดูแลลูกค้าก็เรามีเครื่องมือโปรแกรมให้ลูกค้านะคะ แล้วก็มีทีม service ที่ช่วยดูแลตั้งแต่การติดตั้งนะคะ หรือการเปลี่ยน
อืม
preset ไม้นะคะ หรือว่าลูกค้าติดปัญหาอะไรก็สามารถสอบถามกับเราได้ เราก็ประสานงานเรามีทีมดูแล service ให้ค่ะ
อืมก็เรียกว่าครบวงจรค่อนข้างที่จะสะดวก
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ ค่ะเอ่อพี่จอยรู้สึกว่าเป็น IB ที่เนี่ยต่างจากที่อื่นยังไงบ้างคะ
คือเรามองว่าที่นี่เนี่ยมีจุดที่ไม่เหมือนที่อื่นนะคะ
ค่ะ
ก็เรื่องของโปรแกรมมีโปรแกรมให้เราเลือกมีเครื่องมือให้เราเลือกหลากหลายสินทรัพย์มากๆนะคะ แล้วก็
อืม
support ให้กับลูกค้าที่ที่มีความต้องการในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลงทุนทอง หรือว่าจะเป็นเหรียญ บี ทีซี นะคะแล้วก็จะมีสิ่งที่สำคัญที่สุดอะค่ะ
อืม
เรื่องของการถือไม้ข้ามคืน free swap เนี่ยอันนี้สำคัญมากนะคะสำหรับนักลงทุน
ค่ะ
เนื่องจากว่าการลงทุนถ้าโปรแกรมยังไม่ได้ปิดออเดอร์ให้อะค่ะเราต้องถือไม้ข้ามคืนและถ้า ไม่มีค่าธรรมเนียมตรงนี้ก็ถือว่าเป็นผลดีของนักลงทุนค่ะที่ใช้โปรแกรม่นี้ค่ะ
ใช ใช่ใช่เพราะว่าก่อนที่เราจะเลือกมาเป็นเอ่อ ไอ บี กับที่นี่เนาะเพราะว่าทางเซเว่นก็เป็น
ค่ะ
เอ็ม ไอ บี กับที่นี่เหมือนกันก็รู้สึกว่าการที่ใช้ อี เอ เนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาจะเข้าออเดอร์ตอนไหนเนาะใช่การ
ใช่ใช่
free swap เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับนักลงทุนใช่
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ feedback ของลูกค้าที่พี่จอยดูแลอยู่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อ feedback ลูกค้านะคะทุกคน happy นะคะต้องย้ำว่าทุกคนนะคะเพราะว่าเพราะว่าทุกคนที่เอาโปรแกรมของทาง Seven Day Academy ไปใช้เนี่ยก็ตอนนี้พอร์ตก็ run แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะของของของพอร์ตมากกว่า
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเราทุกคนก็ happy มีการขยายพอร์ตเพิ่มนะคะรวมถึงการชักชวนแล้วก็บอกต่อเพื่อนๆนะคะให้มาใช้โปรแกรมค่ะ
อ่า อืมโอเคแล้วสุดท้ายแล้วพี่จอยอยากฝากอะไรถึงคนที่อยากเป็น ไอ บี กับทาง Seven Day ค่ะ
ค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะหรือว่าท่านไหนอยากที่จะเป็น ไอ บี ของทาง Seven Day Academy นะคะก็สามารถติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ของสถาบันได้นะคะเพราะว่าเขามีเครื่องมือแล้วก็มีทีม service นะคะที่จะช่วยแนะนำแล้วก็บริการให้กับทุกท่านเพื่อเป็นเครื่องมือในการหาลูกค้าแล้วก็บอกต่อค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะโปรแกรมของทาง Seven Day Academy นะคะค่อนข้างที่จะดีมากๆนะคะก็อยากจะแนะนำว่าถ้าอยากจะเป็น ไอ บี ก็เชิญติดต่อเจ้าหน้าที่ของ Seven Day Academy ได้เลยค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าใครนะคะที่เป็น ไอ บี กับทาง Seven Day Academy นะ ก็จะมีทั้งเครื่องมือที่พร้อมใช้งาน ครบทุกสินทรัพย์ให้เลือกใช้ รวมถึงมีสอนการทำการตลาดแบบจัดเต็ม รวมถึงสอนตั้งแต่ศูนย์จนหารายได้ได้จริงสำหรับใครนะคะที่ต้องการที่จะมีงานเสริมเพิ่มเติมจากงานประจำที่เราทำอยู่นะคะ การเป็น ไอ บี ก็เป็นทางเลือกที่ดีค่ะ